สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง TJk TV Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนรับลูกโค้ดลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นั่นเองนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
หลายๆคนก็ซื้อไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับนะครับ เพราะทุกคนพลาดที่ว่าน้องๆจะคิดว่ามันจะเข้ามาในข้อความใช่ไหมทุกคน แต่ว่าพี่ขอย้ำนะครับว่าโค้ดลูกซองคงมันไม่ได้ส่งมาทางข้อความนะครับ ง่ายๆเลย ให้น้องๆ ให้น้องๆทำการหลุดแอปนะครับ หลุดแอปที่แท็กมาก็นี้เป็นแอปนี้นะครับทุกคน น้องๆต้องหลุดแอปมาก่อนนะครับ ถ้าน้องๆไม่หลุดแอปมาโค้ดก็จะไม่ได้รับอย่างที่น้องๆพลาดกันเลยนะครับ ถ้าเราหลุดแอปนี้มาจะซื้อยังไงพี่ โอเค พี่จะมาสอนครับ ไปคำที่ว่าแพ็กเกจครับ ให้เรามาหาแพ็กเกจที่เราจะซื้อนะ อันนี้ครับ อันนี้ครับ อืม แล้วก็เห็น แล้วก็ไปดูที่ดูแพ็กเกจครับ เข้าไป ก็ให้น้องๆทำการซื้อนะครับ อยากได้แบบไหนน้องๆก็ซื้อไปนะครับ ที่ถูกที่สุดก็ ห้าสิบบาท จะได้รับสองกล่องนะฮะ สองร้อยสิบ บาทก็จะได้รับลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด สามกล่องแล้วก็บัตรสุ่มอีกสามใบนะครับ หกร้อยสี่สิบ ก็จะได้รับเป็นบัตรสร้างห้องสามใบ แล้วก็บัตรตู้สุ่มห้าใบ แล้วก็กล่องสุ่มลูกซองอีกหกใบนะครับ อีกหกโค้ดนั่นเองนะครับ ก็เมื่อน้องๆพี่แนะนำให้น้องๆทำการซื้อห้าสิบบาทครับ โคตรคุ้มครับ ห้าสิบบาท น้องๆก็กดเข้าไป น้องๆต้องมีจำนวนเงินในซิมมือถือก่อนนะครับ น้องๆก็ทำการกดเข้าไปซื้อเลยยืนยัน แต่ว่าพี่จำนวนเงินไม่พอนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าไม่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ใช้ลูกซองสองนัดนะครับ เพราะว่าเป็นเล่นไม่เก่ง เออ ก็น้องๆก็ซื้อไปนะฮะ หลังจากนั้น เราซื้อไปเราจะได้รับยังไงพี่ คือน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับ โค้ดมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในข้อความใดๆทั้งสิ้นนะครับ น้องๆก็ อยู่ในนี้แหละครับ เวลาข้อความเร่งเข้ามา เขาก็จะบอกว่าได้รับ ยินดีด้วยคุณได้รับ เน็ตฟรีหนึ่งจิก จำ อ่า ยี่สิบชั่วโมงนะฮะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็น้องๆไม่ต้องไปดูอะไรที่ข้อความครับ กดเข้าไปที่ กล่องของคอนครับ นี่เขาก็จะส่งข้อความมา เขาจะเขียนบอกว่ารับสิทธิ์ครับ แล้วก็กดรับไป รับสิทธิ์ไป นี่เราก็จะได้รับโค้ด ลูกซองมาแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ copy copy แล้วก็ไปเข้าเกมของเรานั่นเองนะครับ Copy เสร็จ อ่า ก็น้องๆทำการ เข้ามาดีแลกไอเทมโค้ดนั่นเองนะครับ ก็ เอามาแลกตรงนี้ ก็ให้น้องๆทำการวางโค้ดไปนะครับ จากนี้น้องๆก็เสร็จเรียบร้อย กดไปใส่ ใส่ รหัส เรียบร้อยก็น้องๆก็จะได้รับมาเป็น ถ้าน้องกดเสร็จก็มันจะเข้ามาในห้องห้องแต่งตัวของเราทันทีนะครับ ก็น้องๆทำการมาเปิดนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้เติมนะ อืม ก็จะไม่เปิด นะครับ อันถ้าเราเปิดก็ สำหรับรูปร่างหน้าตาของสกินปืนนะครับ อันนี้ก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรนะน้องๆ เพราะว่าเป็น ไอ ดี เพิ่งสร้าง ได้ เดือนกว่านั่นเองนะครับ ก็น้องๆก็จะได้รับมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ดาเมจบวกหนึ่ง ระยะบวกหนึ่ง แล้วก็แม่นยำบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็สำหรับระยะก็ไม่ได้เสียนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างไกลอยู่แล้วนะครับ ก็ มีแค่นี้ครับ เออ สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าซื้อไปแล้วยังไม่ได้รับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้น้องๆ ไม่ต้องน้องไม่ต้องกังวลนะ ไม่ได้รับ แต่ว่าถ้าน้องๆหลุดแอปที่แท็กมา ให้เข้ามา ที่รูปกล่องของคอนที่พี่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ มันจะมีให้เรา ลงมาแบบนี้เลยให้เรารับสิทธิ์ ที่น้องๆซื้อซื้อมาแล้วยังไม่ได้รับมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ ก็ให้น้องๆทำการรับไปนะครับ รับได้แน่นอนนะครับสำหรับคนไหน เออ รับได้แน่นอนสำหรับคนไหนที่แบบว่าเอ้ยยังไม่ได้รับพี่ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ถ้าเรามาถึง
Chegou a hora,
หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ
solta o som.
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้ ถึง ห้าสิบไลค์นะครับ พี่จะทำการแจกโค้ดนั่นเองนะฮะคลิปหน้าพี่จะทำการแจกโค้ด จำนวน ห้าโค้ดนั่นเองนะฮะถ้าขอย้ำก่อนนะครับให้ถึงห้าสิบไลค์แล้วพี่จะมาแจกนะครับ เออพี่จะมาแจกโค้ดจำนวนห้าโค้ดนั่นเองของฟรีๆนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่อยากเติม คลิปนี้ก็ ถ้าหากทุกคนเข้ามาดูแล้ว มีประโยชน์แล้วได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนจะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ